สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้มาแนะนำการเดินสายไฟฟ้าเข้าตัวเต้ารับสองขา เป็นแบบหน้ากากสามช่องของ บิธิชิโน นะครับผม เป็นของ บิธิชิโน เป็นหน้ากาก สามช่องครับผม ตัวของเต้ารับของ ตัว บิธิชิโน นะฮะผมก็จะมี หนึ่งเต้ารับเนี่ยมีสี่รูก็อ่า N สองรูแล้วก็ L สองรูนะครับผมตัวนี้ ครับจะมีทั้งหมดสามตัว เราเป็นสามช่องเป็นสามตัวนะฮะคลิปที่แล้วผมแนะนำตัวนี้ไปใช่ไหมฮะจะเป็น ตัว หน้ากากสองช่อง ครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำเป็น แนะนำเดินสายเป็น หน้ากากสามช่องนะครับผมก็มี N นิวตันแล้วก็ L เป็นลายมีไฟนะครับผมสายไฟที่ใช้สายไฟที่ใช้ก็จะเป็นแบบสาย ที เอช ดับเบิลยู เป็นหนึ่ง คูณ สองจุดห้า square mil นะฮะตัวนี้ผมจะใช้สีดำ แล้วก็ สีดำเนี่ยจะเป็นสายที่มีไฟแล้วก็เป็นเป็นตัว L นะฮะส่วนตัวนี้ สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินเนี่ย ใช้เป็นสายนิวตันก็เป็นสาย สองจุดห้า square mil กัน ครับผมสายไฟนี้ผมเลือกใช้แบบนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวเดินปลั๊ก ปลั๊กผมจะใช้เป็นสาย วี เอ เอฟ นะฮะ ก็จะเป็นสี น้ำตาลกับสีน้ำเงินนะฮะสีฟ้าเนี่ยฮะ ก็ตัวนี้น้ำตาลจะเป็นไฟฟ้าจะเป็นนิวตันนะฮะ ก็ผมใช้เดินปลั๊ก ปลั๊กนี่ก็อย่างที่ผมเป็นคลิปที่แล้วที่แนะนำฮะ ครับเป็นนิวตันจะขาจะใหญ่หน่อย ตัว L ขาจะเล็กครับแล้วเราเสียบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับผมวันนี้เรามาเริ่มเริ่มที่เดินสายกันครับตัวหน้ากากของบิชิโน่เนี่ยนะฮะ วิธีแกะก็ตรงนี้ฮะแกะข้างๆนี่ฮะ สองด้าน งัดเข้าไปครับ แกะฝาออกมาครับผม เวลาเราจะเอาปลั๊กออกเนี่ยเราก็ใช้เช็คแลมนะฮะหรือว่าไขควงแบนงัดตรงนี้ นะฮะ งัดตรงนี้ ตรงนี้ฮะ แล้วก็มาเป็นฝั่งนี้นะฮะตรงนี้ก็เหมือนกันทำวิธีเดียวกันครับ งัดตรงนี้ นะครับงัดตรงนี้ฮะตัวตัวนี้ฮะเป็นสปริงตัวนี้เป็นขาล็อก นะฮะ มา หน้ากากจะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ มีตัวล็อกตัวนี้ฮะกันเลื่อน ครับส่วนตัวเต้ารับเนี่ย ตัวนี้ก็ ฝั่งนี้มันจะบอกอยู่แล้วครับว่าเป็น N นิวตันอันนี้เป็น L จะเป็นลายมีไฟนะฮะ วิธีใส่ก็ เราจะใส่ก็ดูตัว ตัวหนังสือฮะนะบิธิชิโนอยู่ด้านบน การใส่ก็ลักษณะแบบนี้ฮะ ขาตรงเนี้ยมันจะเข้าล็อกกับตรงนี้พอดี ครับ ตัวนี้อยู่ด้านบน จับใส่เข้าไปครับ ในทีละตัว ในตัวนะฮะ นั่นฮะนะครับผม อันนี้เป็น N นะฮะนิวตันทั้งหมดนะฮะ ก็ครับ นิวตันนิวตัน L อยู่ข้างล่างนะฮะ เป็นลายมีไฟอยู่ด้านล่างครับอ่าแล้วก็วิธีตอนนี้ผมเดินสายไว้ละ ครับ ตัว N เนี่ยเราจะใช้เป็นสีฟ้า หรือสีน้ำเงินนะฮะ เงิน จับไปเลยครับ สายนี้ผมตัดไว้ละ เข้าไปเลย ยึด ครับ ตัวสายไฟก็ตัดประมาณนี้ฮะประมาณสองนิ้วฮะ ตัวทองแดงเนี่ยถ้าเราคำนวณว่าเราจะเสียบลึกเท่าไหร่ให้ให้วัดตรงนี้ฮะ มันก็จะพอดีทองแดงก็จะวันนี้แต่นี่มันเวลาเราใส่ไฟมันก็จะพอดี ครับวันนี้เสียบตรงนี้ ทองแดงก็จะพอดีที่ไหนนี้นะฮะ ไม่ใช่นี้ ขันนะครับ ตอนนี้เราจะมาอันนี้เดี๋ยวเราลองมา ต่อสายเลยนะครับ นี่คือสายเมน สมมุติตอนนี้ก็คือสายเมนที่มาจากบ้านเรา นิวตันจะเข้าน้ำตาลจะเข้าดำตัวนี้จะเป็น L มีไฟ ลักษณะนี้ ลักษณะนี้ เป็นแบบนี้ ครับ เสร็จปุ๊บเราเดินสายเมนเสร็จเราก็มาใส่หน้ากากหน้ากากก็จะมีตาบิชิโน่ตรงนี้ นี่ครับ ตัวนี้นะฮะบิชิโน่ เอ็นอยู่ด้านบน การเดินสายเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ประกอบเสร็จแล้ว เรามาเช็คไฟดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นแนวกว้างตัวนี้จะเป็นแนวต้น เช็คดูครับตัวนี้ ขาเล็กเนี้ย น้ำตาลขาวดำเป็นลายมีไฟนะฮะ เช็คจากน็อตได้เลยมีไฟ หรือมาเช็คด้านบนครับ มีไฟตัวครับใช้เครื่องวัดดูก็ได้ครับนะฮะ ครับอันนี้คือมีไฟ อันนี้มีครับ ถ้ามีไฟมันจะติดดังขึ้นมาทันที ถ้ามีไฟนะฮะ ถ้าไม่มีไฟจะไม่ดัง แต่ถ้าเมื่อไหร่มีไฟเข้ามาปุ๊บจะดังขึ้นทันทีครับ ตัวนี้ใช้ดีครับตัวนี้ ตั้งแต่สายไฟก็ยังได้เลย ครับ ตัวนี้ก็วิธีที่ติดตั้งนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ก็ ลองทำดูครับที่บ้านบางทีเราให้ช่างมาก็เป็นแค่จุดเดียวอะไรอย่างเงี้ยช่างก็ อาจจะ ไม่สะดวกมาหรือว่ายังไงผมก็ต้องก็พูดเป็นกลางนะครับแต่ว่าถ้าเราทำเองได้ก็ทำนะฮะ ก็อย่างแรกก็ต้องลงเบรกเกอร์ ลงเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยทำไฟทุกครั้งนะฮะลงเบรกเกอร์ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะฮะ พอลงเบรกเกอร์ปุ๊บระบบไฟเนี่ยเราเช็คไม่มีปุ๊บเราก็ทำของเราได้ทำเสร็จเราค่อยขึ้นเบรกเกอร์แล้วค่อย ค่อยมาเช็คดูครับเช็คไฟดู เพื่อความปลอดภัยนะครับผมเปลี่ยนบางทีเปลี่ยนสวิตช์ปลั๊กก็ซื้อจากตามห้างโฮมโปรก็มีนะฮะโฮมโปรก็มีขายหลายแบรนด์หลายยี่ห้อก็เข้ามาดูได้ครับ วิธีติดตั้งก็แบบง่ายๆครับผมตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นสองสายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอย่างตัวเนี้ย มันจะต้องเป็นสามเส้น มี มีสาย L คือ มีไฟเห็นไม่มีไฟแล้วก็ตัวนี้เป็นสายกาวซึ่งสายนี้กาวเนี่ยก็ต้องเพิ่มสายสีเขียวมาอีกหนึ่งเส้นที่ ที่จะเสียบตรงกลางนี้ นะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้ ครับอันนี้ก็จะ L เสียบลักษณะนี้ ครับ ก็ neutral ก็จะเสียบลักษณะนี้อีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวอีกคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำให้ดูครับตัวนี้ ครับผมคลิปหน้าจะทำให้ดู ครับตัวนี้ก็เป็นสาม สามช่องเต้ารับสองขาสามช่องนะฮะ ก็ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ก็แนะนำนะฮะสายไฟตัวปลั๊กเนี่ยเพิ่มอีกนิดนึงฮะควรใช้สายไฟ สองจุดห้า สแควร์มิลเป็นหลักนะครับเพื่อการโหลดไฟได้มากกว่านะฮะผม ครับผมวันนี้ผมก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้นะครับผม ครับดราม่าไม่เอานะครับพี่ ก็เพียงขอฝากเพียงเท่านี้ครับพี่คนรู้ก็ ก็ก็รู้อยู่กันครับผมแต่ถ้าคนที่เขาทำไม่เป็นเขาก็ต้องมาศึกษาครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม